限界までギリギリのディスタンス。
Action สวัสดีครับ พบกับรายการโคตรเอ๊ะ
พบรายการฮอลลีวูดนะ
โอเคนะครับ เราวันนี้เราอยู่ใน map อะไรครับ
ผมตั้งครับผมตั้งนะชื่อนี้
ชื่ออะไรเล่า
ฮอลลีวูด
กูถามว่าชื่อ map ไอ้สัส
ชื่อ map อะไรวะจำไม่ได้
Silverland Skyblock
เออเออแลนด์สกายบอกเออ
โอเค
ทำละ แบบนี้เล่นไม่เป็นเราเล่นยังไงวะกดมันมีอะไรบ้าง กดใช้มอสได้ปะ
ก็คงก็คงจะไม่ไม่ให้ใช้หรอกไม่ให้โปร
เออแค่นั้นแหละ
เออแค่นั้นแหละจำไว้แค่นั้นก็พอแล้วไอ้ชิบหาย
มันจะมีดินแล้วจะเอา
มันมีมันให้มึง
power stone ยังไง มันให้อะไรมาบ้างมันให้อะไรมาบ้าง
มึงอยู่ ตอนแรกมันไม่ตอนแรกมันไม่ให้หมูมาหรอกกูโกงไอ้สัส
ให้น้ำ เกียนมันให้อะไรมาบ้าง
มันให้เนี่ยกับกับลาวามา
อ๋อค่อยทำ
มึงอยู่เฉยๆดิไอ้สัส
ทำ power stone ได้หน่อย
เออมึงอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งตัดต้นไม้นะอย่าแม่งร่วง
กูตัดแล้วแต่ตัดไม่หมด
มึง มึงทำที่นั่นกันดิ
เออเดี๋ยวกูตัดแล้วแต่ตัดไม่หมด
มึงปลูกดินก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งร่วงอีก
ต้องตัดก่อนแต่ตัดไม่หมดตัดเหลือไปอันเดียวพอ มันไม่ร่วงเชื่อกูดิกูเก่งแล้ว
กูกำลังขยายพื้นที่อยู่
ไอ้นาทีไหนไม่เข้าอ่ะ
มันหลับอยู่มั้ง
แล้วแม่งออนสกายนี่นะ
มันก็เหมือนกูน่ะ
แล้วแม่งคอด้วยอ่ะ
ไอ้มึงกูบอกให้มึงปูพื้นอย่าตัดอย่าเพิ่งตัดหมดนะมึง
ไอ้ก็ตัดไม่หมดที่เอาบอย
อะไร
เนี่ย
แป๊บนึงดิไอ้สัตว์กูกำกูน้ำเป็นน้ำแข็งไม่เห็นกันนะ เอาที่ขุดมาดิ
เอา
ไอเอาไอ้นั่นมาดิกล่องคอป cobblestone อะ
เอา
เดี๋ยว
ฮะ
เอาดินกับ cobblestone มาไปกล่องกล่องไอ้นั่น
ดิน
craft อะกล่อง craft
ของครับอืม
โอเค
ฮะ
กูจะทำให้มันไม่กลายเป็นน้ำแข็งไอ้สัตว์
เอ้า ก็ตอนแรกเป็นน้ำไปแล้วอ่ะมึงโปรยังไง
มันอยู่ในแนวแนวน้ำแข็งไงไอ้สัตว์
จริงๆมันโอ๊ย
ไอ้สัตว์นี่มึงอย่าขวางกูดิมึงไปดูแลพวกตรงดินนู่นไปไปขยายพื้นที่ปะ
เดี๋ยวกูเดทแมวเดี๋ยวดอง
มึงกลัวไงของ
มันชอบเด้งผม
ของแค่นี้มึงกลัวไง
กลัวโอ๊ยอืม
ไอ้สัตว์อย่าอย่าอย่าขุดตรงนี้นะ
อืม
ไอ้สัตว์กูบอกอย่าขุด
กูก็จะแปะนี่ไงมึง
นู่นมึงเดินไปนู่น
ระวาอ่าเย็นชื่นใจ กับเหี้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นการเสี่ยงอันตรายชิบหายเลย
อืม
มึงว่างนะมึงต่อพื้นที่ไปถึงนู่นเลยปะ
นี่ไงก็ยังหาดินเนี่ย กูเสี่ยวร่วงว่ะ
กลัวไง
กลัว
มึงเกรียนสักอย่างมึงก็เกมหมดดิ
อุ้ย
แล้วมึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมบล็อกนี้มันเกรียนวะทำไมเป็นอย่างนี้วะ กูกำลังกัน บล็อกไม่เกรียนอะ
มึงกากเลยปอ
กูเกือบลวงไอ้เหี้ย เอาบล็อกลวงไปล่าง เฮ้ยแล้ว
ไอ้สัตว์กูกูเสียวเนี่ยมึงขุดอย่างเงี้ยไอ้สัตว์มึงทำด้วยกันไหมกูหน่อยดิ
ไอ้นู่นอะ เอาไม้มาทำดิ
มันเปลืองไอ้สัตว์
หัดขยันกันบ้างเลยหนู มาช่วยกูทำบ้าง
มึงทำด้วยกันให้กูหน่อยไม่ได้ไงไอ้สัตว์
เดี๋ยวแป๊บนึงติโอ้ยต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน กูเสี่ยวลวงว่ะ เดี๋ยวกูเพื่อนเอาออกออกออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาบอย มึงเอาไม้ติ๊กไปดิ บอย
อะไร
เนี่ยไม้ติ๊กเอาไปก่อนเดี๋ยวกูล่วงเดี๋ยว
มา
เดี๋ยวของไม่มี
มึงก็เก็บไว้ที่กล่องดิชิบหาย
เออลืมไว้วะ อืมเก็บไว้
แย่แย่
คราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวกลัวล่วงอ่ะ
เดี๋ยว
มึงท่าอีกวะเนี่ย
ถ่ายดิครับ
อ่อนลวงแล้วครับ จุดจบของผม
โอ้ game mode เอาแม่งเกรียนว่ะไอ้สัตว์
เออ เออ ใคร game mode ไม่มี game mode นะ
game mode ยัง
ก็ game mode
game mode ยังตายอ่ะคิดดูดิ
เมื่อกี้ขึ้นไม่ทัน กูแค่ขึ้นอย่างเดียวไว้ game mode ขึ้นอย่างเดียว แล้วก็ไม่โกงแล้ว อืม
ขวางกูอีกแก
ตรงไหนก็ล่วงไว้เฮียแกล้งบอยแม่งอืมบอยด้วย
เฮ้ยมันขุดยากอะเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ย
มึงโง่อะ
มึงมึงว่างนะมึงเอาเวลาไปต่อบล็อกขึ้นไอ้สัตว์
มึงโง่
มึงว่างนะมึงเอาเวลาไปต่อบล็อกขึ้นนู่นปะ นู่นน่ะมึง
บล็อกกูหายแล้ว
มึงเห็นเกาะนู่นไหม
ไหนข้อไหน อ้าวล่วงนะฮะหินล่วง
เห็นเกาะนู้นไหม
เห็น
เขาไอ้ต่อบล็อกไปถึงนู่นน่ะ
ใช้ game mode ได้ปะล่ะ
ไอ้สัตว์นี่
มึงล่วง
เว้ยของตกหมดเลยไอ้สัตว์
ไอ้กูเก็บไว้ของอะ
ของอยู่ในลาวาไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่อยู่ไม่ล่วงเก็บไว้ทัน อีอียี่สิบเอ็ดยอด
กูไม่โกงเว้ยสัตว์กูเป็นตากล้อง
แต่กล้องโกงไม่ได้เดี๋ยวคนดูก็รู้ หินดินกูร่วงหมดเลยเนี่ย ลาวา
โอ้ยเมื่อไหร่กูจะเกิดตรงนู้นสักทีเนี่ย
ร่วงเลย ตรงไหน
มันแรนดอมไปเรื่อยๆเว้ย นี่ขี้เกียจโกงอะเนี่ย
มึงอยากโกงดิ
เอาไอ้สัตว์ พอกูเกมหมดปุ๊บมาอยู่นี่เฉยเลยสัตว์ เอออันนี้ไม่ได้ไอ้สัตว์จะขุดน้ำดิ
ไอ้เหี้ยกูขุดผิดเนี่ยอีกอะ
เอาที่ขุดมาเลยนะ
ที่ขุดอยู่นั้นเก็บในนั้นอะ
กาย
อืมเรียบร้อย
กูบอกให้มึงต่อบล็อกไปนู้น
อ่ะ เนี่ยต่อเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงตาหรือตูดไอ้สัตว์
กูมึงเอาดินตรงนี้ออกทำไมเนี่ยกูเสียววะเนี่ย
ไหนดิ
กูเดินเลยไป กูก็ชนนู่นกูก็ตายดิ
เดี๋ยวนี้มึงถอยกันกูจะขึ้น เนี่ยจะทำให้มึงอยู่เนี่ย
เอาแกขุดน้ำอีกแก
อืม กูผิด
กูบอกให้มึงวางตรงนี้ไอ้สัตว์
เนี่ยก็ยังทำให้เนี่ย
เออมันต้องอย่างนี้
หมดแล้ว บล็อกหมดแล้ว
บล็อกหน้าบล็อก cobblestone นะเก็บไปที่
ฮะ power stone ใช้ไง
อืมไอ้เนี่ยหินหยาบอ่ะ
ของแพงอะเนี่ยสัตว์ power stone อะ มันจะขุดได้แต่ละอัน
มึงจะวางทำไมมึงไปนู่นนี่กูให้มึงต่อไปนู่น
ต่อไปนู่นเนี่ย
เออมันมีของอยู่นู่นอีก
วางไว้
เอาแก
กูวางไว้เผื่อไอ้สัตว์เผื่อ
จะวางไว้ทำไม
ต้นไม้สัตว์ เฮ้ย ไอ้ ทำไมกูต่อแต่ด้านหลังวะด้านนี้ไม่ต่อ อืม
สปเดียว
ยังไม่ต้องต่อหมด ต่อไปเลยนะตอกหมดเลยนะ
ต่อไปเลย
ตอกแล้วนะตอกหมดแล้วต้นไม้
เออเอาเอาไปเถอะเอ้ยต้นไม้ร่วง
เอ้าร่วงใครเก็บอ่ะอ๋อนี่ไง ปึ๊บ เอ้ยร่วงเอ้ยเก็บทันไหม
นี่นี่นี่
แล้วก็ตรง นี้อ่า เก็บไว้ก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อนเอาต้นเดียวก่อน
โหดร้าย
ร้ายร้าย อยู่กับน้องน้องกูนั่งดูเล่นเกมอยู่
โอ้เด็กน้องเป็นเด็กดีครับเป็นกูกูแย่งเล่นไปแล้วน่ะ อ่านิ่งอีกแยะไอ้ตอนนี้นิ่งอีกแยะ เอ้ยมึงกูบอกให้มึงตอบบล็อกเมื่อไหร่มึงจะตอบไปสักทีเนี่ย มึงตอบบล็อกไปนู่นดิ เอาละขัดข้องอีกแยะไอ้ตอนนี้ นิ่ง นิ่งหรือเน็ตกูกากเนี่ย เอาละแสดงว่าเน็ตกูกาก เออกูนั่งเล่นคนเดียวก็ได้สัตว์ ไอ้ทิ้งเพื่อน โอเคนะครับ เน็ตผมก็หลุดไปแล้ว ก็เหมือนนั่งเล่นกันต่อนะ ไอ้หนู สวัสดี โอ้ย พังไอ้แก้ว โอ้ อย่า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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค เอาไงล่ะเนี่ย มาอยู่ที่นู่นมาเลย เย่เย่เย่ โอ้ สวัสดี โอ้ยเกือบตาย รอเวลา ก็จบกันในตอนคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับคลิปแรก อ่ะ อ้าว อย่าบอกนะ ไอ จบ part แรกก่อน